กีกี้ลูกสมุนสุด iconic ของโลกไรเดอร์เพราะว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นพวกลูกกระจอกของตัวร้ายในเรื่องต่างๆ แล้วสมองของเราเนี่ยก็จะเรียกมันไปอัตโนมัติว่า กี้ซึ่งต้นฉบับคำนี้ครับก็คงจะหนีไม่พ้นพวกกิกกี้ขององค์กรช็อกเกอร์ในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ครับ โดยคนญี่ปุ่นจะเรียกพวกนี้ว่าช็อกเกอร์เซนโทอินแปลแบบตรงตัวนะครับว่านักรบช็อกเกอร์ พวกนี้ครับคือมนุษย์ที่ถูกล้างสมองจนกลายเป็นหุ่นเชิดไร้ความรู้สึกนึกคิด เพื่อให้ภักดีกับองค์กรช็อกเกอร์ที่มีเป้าหมายครอบครองโลก และทำหน้าที่ทุกอย่างที่มีคนใช้ให้ทำแบบทุกอย่างจริงๆอะครับ และถึงเขาจะเรียกมันว่านักรบนะครับ แต่มันก็เป็นแค่มนุษย์ที่โดนล้างสมอง เพราะงั้นมันเลยไม่ได้เก่งกาจอะไรครับ เทียบกับมาสค์ไรเดอร์ที่เป็นมนุษย์ดัดแปลงเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยแม้แต่น้อยครับ สมุนช็อกเกอร์มีเอกลักษณ์ตรงที่เครื่องแบบที่สวมเนี่ยจะเป็นสีดำปกปิดเกือบทั้งตัวครับ ยกเว้นส่วนปากและดวงตา และมีลวดลายโครงกระดูกบนลำตัว และชอบส่งเสียงร้องว่า อีอี แต่คนไทยเหมือนจะฟังผิดเป็นคำว่า ฮีฮีจนกลายเป็นภาพจำของพวกสมุนช็อกเกอร์ไปซะแล้วครับ